สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงวอชิงตันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้เวลาเดินทางจากเท็กซัสมาถึงวอชิงตันเนี่ย 8 วันกับ 7 คืนค่ะ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาพักที่โรงแรมนี้นะคะ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่อยู่ติดกับทะเลสาบวอชิงตันนะคะ เป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมากมาย เรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยค่ะ แต่เจเนี่ยเขาเลือกโรงแรมนี้เพราะว่าโรงแรมนี้อยู่ใกล้กับอพาร์ตเมนต์ของลูกสาวนะคะ ลูกสาวเนี่ยจะได้เดินทางมาหาง่ายๆ สามารถเดินไปมาหาสู่กันได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการมาเที่ยววอชิงตันนะคะเย็บซ่าก็จะบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าค่าใช้จ่ายที่วอชิงตันเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลย แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยต้องเตรียมสำรองที่พักนะคะ หาที่พักที่ราคาที่เพื่อนๆเนี่ย ต้องการไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ เพราะว่าราคาที่พักที่เนี่ยราคาแพงมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจฟซ่าลืมบอกเพื่อนๆไปอย่างหนึ่งนะคะว่าเวลาที่เราใช้เดินทาง 8 วัน 7 คืนเนี่ยเพราะว่าเราแวะตามรัฐต่างๆนะคะ ที่เราสนใจเราก็แวะเที่ยวค่ะ เราไม่ได้เดินทางรวดเดียวนะคะ หลังจากที่พ่อลูกเขาได้พบกันและได้พูดคุยกันจนหายคิดถึงนะคะ เจสลินเนี่ยเขาก็พาเราออกไปเที่ยวชมเมืองค่ะ เมืองนี้มีชื่อว่าเมืองคีกแลนด์นะคะ เมืองคีกแลนด์เนี่ยอยู่บริเวณทะเลสาบวอชิงตันค่ะ ทะเลสาบแห่งนี้ก็กั้นระหว่างซีแอตเทิลและก็คีกแลนด์นะคะ แต่ทั้งคีกแลนด์และก็ซีแอตเทิลเนี่ยถือเป็นเมืองใหญ่นะคะของรัฐวอชิงตันค่ะ ส่วนรัฐวอชิงตันก็เป็นรัฐที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 14-18 องศาค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะช่วงนี้ บริเวณอ่าวของทะเลสาบวอชิงตันนะคะ ก็จะเป็นจุดจอดเรือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรือยอชต์เรือใบ เจ็ตสกี วินเซิร์ฟ เราก็จะพบได้มากมายบริเวณอ่าวนี้นะคะ เรียกว่ามีเรือหลายชนิดหลายขนาดเลยค่ะ คีกแลนด์อยู่ห่างจากซีแอตเทิลประมาณ 10 ไมล์ค่ะ โดยมีทะเลสาบวอชิงตันกั้นกลางค่ะ ภูมิประเทศของคีกแลนด์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะภูเขา เพราะนั้นบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยก็จะปลูกอาศัยกันอยู่บนเนินเขานะคะ และ จุดที่ดีที่สุดของคีกแลนด์อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณริมทะเลสาบ บริเวณริมทะเลสาบเนี่ยจึงเต็มไปด้วยคอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ แล้วก็คอร์ตสำหรับให้เช่าพักอาศัยค่ะ ระหว่างทางเราก็สังเกตเห็นคนอเมริกันเนี่ยออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านกันมากขึ้นนะคะ มีการออกมาปิกนิกออกกำลังกายเล่นน้ำนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่คลายล็อกค่ะ เป็นการลดระดับของโควิด -19 ลงมา ก็ทำให้คนอเมริกันเนี่ยออกมาพักผ่อนกันมากขึ้น แต่เราก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่ค่ะ เวลาเราไปไหนมาไหนเราก็จะสวมแมสนะคะ แล้วก็รักษาระยะห่าง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าเราจะสัมผัสแตะต้องสิ่งของอะไรที่อยู่นอกบ้านเนี่ย เราก็ต้องรีบล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ ในส่วนของร้านอาหารแล้วก็ร้านขายสินค้าต่างๆนะคะ เขาก็จะมีการจำกัดลูกค้าที่เข้าไปในร้านค่ะ บางร้านก็ให้เข้าได้ไม่เกิน 10 คน หรือว่าดูขนาดของร้านเป็นหลักนะคะ เขาจะไม่ให้เข้าไปแออัดค่ะ ส่วนร้านอาหารเนี่ยก็จะเป็นการสั่งแล้วก็นำกลับไปทานที่บ้านเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนบางร้านที่ให้รับประทานในร้านได้เนี่ย เขาก็จะจัดโต๊ะให้มีระยะห่างกัน บางร้านเขาก็จะมีกระจกมากั้นให้นะคะ เรียกว่ามีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 สูงสุดเหมือนกันค่ะ ตามความเห็นส่วนตัวของเจฟซ่านะคะ คิดว่าเมืองคีแลนด์เนี่ยน่าจะเป็นเมืองที่คนในซีแอตเทิลเนี่ยเขากระจายตัวออกมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ในซีแอตเทิลเนี่ยค่อนข้างจะหนาแน่น จะมีสิ่งก่อสร้างทันสมัยมากมาย ไม่เหมาะสำหรับพักอาศัยค่ะทำให้ผู้คนส่วนหนึ่งเนี่ยเขากระจายตัวออกมาอยู่ตามเมืองต่างๆ อย่างเช่นเมืองคีแลนด์นี่นะคะ และในตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะขับรถเข้าไปทำงานกันที่ซีแอตเทิลค่ะ เพราะในช่วงเช้าเนี่ยสังเกตว่าบนถนนไฮเวย์เนี่ยมีรถหนาแน่นมากเลยค่ะ ช่วงนี้คนอเมริกันส่วนใหญ่นะคะเขาจะปรับเปลี่ยนการทำงานค่ะ โดยการทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ หรือที่เรียกกันว่า work at home แจสลินก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เขาทำงานอยู่ที่บ้านค่ะ เพราะนั้นในช่วงนี้ที่เราจะมาพักผ่อนมาท่องเที่ยวกับเขาเนี่ยเขาก็ต้องจัดวันหยุดเขาไว้นะคะ เพื่อจะได้มีเวลาพาเราไปเที่ยวพาเราไปพักผ่อน เพราะว่าถ้าเขาไม่จัดวันหยุดไว้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะพาเราไปได้ค่ะ เพราะฝรั่งเนี่ยก็เป็นคนมีความรับผิดชอบนะคะว่าถ้าเขาทำงานเนี่ยเขาก็จะรับผิดชอบในงานของเขาค่ะ เจฟซ่าสังเกตจากตอนที่เจฟซ่าไปเยี่ยม ลูกชายของป๋าเจที่ออสตินนะคะ เขากับภรรยาก็ทำงานอยู่ที่บ้านค่ะ เขาก็จะมีมุมทำงานคนละมุมนะคะ มีคอมพิวเตอร์ตั้งอยู่บนโต๊ะคนละมุม และต่างคนก็ต่างทำงานของตัวเองนะคะ ก็จะแวะมาทานข้าวมาทักทายกับเราช่วงเวลาพักกลางวันนะคะ หลังจากนั้นเขาจะกลับไปทำงาน แล้วเขาก็จะออกมาหาเรามาปาร์ตี้กับเราเนี่ยในช่วงหลังจากเลิกงานแล้วก็คือประมาณ 5-6 โมงเย็นค่ะ วันนี้เจี๊ยบซ่าก็ได้พาเพื่อนๆมาถึงรัฐวอชิงตัน รัฐทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้เราพาเที่ยวที่เมืองคิกแลนด์ก่อนเป็นเมืองแรกนะคะ และวันต่อไปเนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ซีแอตเทิลด้วยกันค่ะ ยังมีเมืองอีกหลายเมืองนะคะ ในรัฐวอชิงตันเนี่ยที่เป็นเมืองที่น่าสนใจและก็น่าท่องเที่ยว เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์มาเที่ยวด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกริ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการลงคลิปใหม่ของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามและรับชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ